นะครับบางคนเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องเอ่อเส้นสมองอักเสบแตกนะครับหรือแม้กระทั่งเลือดออกในหลอดเลือดต่างๆเนี่ยสวัสดีครับผมชนะสิทธิ์ลีหะรัตนารัตน์นะครับผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจของบริษัท Kyani ประเทศไทยนะครับมาพบกันอีกแล้วครับแหมเวลาถ้าเราอยู่ตรงตรงนี้กันเนี่ยแปลว่าวันนี้ตมต้องมีสิ่งดีๆเนี่ยมาแนะนำให้กับทุกท่านแน่นอนนะครับและแน่นอนนี่ฮะสิ่งที่อยู่ตรงนี้ของเราเนี่ยเองก็คือผลิตภัณฑ์สามเหลี่ยมสุขภาพของ Kyani และสุดยอดโปรตีนที่เรียกว่า ฟิต ทเวนตี้ นั่นเองนะฮะวันนี้เราจะมาดูกันว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้เป็นที่บอกเป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์เป็นนวัตกรรมที่ยอดเยี่ยมเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูกันเลยนะครับเอาตัวแรกเลยนี่นะครับต้องบอกว่าตัวนี้นี่ตัวไฮไลท์นะครับถือว่าเป็นเรือธงของบริษัท Kyani ของเราเลยแล้วกันนะครับตัวนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ Nitro FX นี่นะฮะโอ้โหผลิตภัณฑ์ตัวนี้ต้องบอกว่านี่คือสุดยอดนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกอย่างแท้จริงนะครับเพราะตัวผลิตภัณฑ์ Nitro FX นั้นก็คือการสกัดไนตริกออกไซด์ฮะซึ่งไนตริกออกไซด์เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเรียกว่าโมเลกุลของชีวิตหรือ molecular of life ฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในร่างกายเราทั้งหมดเลยนะครับเราต้องใช้ไนโตรนะครับหรือว่าไนตริกออกไซด์นั้นในการทำให้ร่างกายของเรานั้นมีความแข็งแรงและสมบูรณ์นั่นเองนะครับต้องบอกว่าที่มาของเรื่องสุขภาพที่ดีนั้นนะครับมีแหล่งที่มาเนี่ยก็คือมาจากไนตริกออกไซด์นะครับสำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็นความลับของพระเจ้าเลยนะครับในการที่จะทำให้ร่างกายเรานั้นแข็งแรงนะครับในส่วนของไนตริกออกไซด์นะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่ามีการค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์นะครับสามท่านประมาณสักปีหนึ่งเก้าแปดกว่าแปดสิบกว่านะครับประมาณยี่สิบกว่าปีสามสิบกว่าปีมาได้แล้วนะครับเพียงแต่ไนตริกออกไซด์นั้นเนี่ยนะครับถูกนำมาใช้ในเรื่องของการทำในรูปของตัวยาครับใช้กับเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องหัวใจนะครับคนที่ต้องการบอลลูนหรือว่าผ่าตัดต่างๆนะครับเพื่อไนตริกออกไซด์เนี่ยจะมีฤทธิ์ในการทำให้หลอดเลือดขยายตัวนะครับแต่เราไม่สามารถที่จะอยู่ๆไปทานไนตริกออกไซด์ได้นะฮะต้องอยู่ตามที่แพทย์เนี่ยให้มีการกำหนดนะครับแต่บริษัท Kyani ครับบริษัทหนึ่งเดียวในโลกตอนนี้ครับที่สกัดไนตริกออกไซด์นะครับมาจากธรรมชาติครับซึ่งเราทำมาจากต้นยอที่ตาฮิติการสกัดนั้นไม่ใช่แค่ลูกยอนะครับแต่ใช้ต้นนะครับผลรากใบสกัดโดยวิทยาการระดับสูงนะครับในการสกัดไนตริกออกไซด์ขึ้นมาซึ่งทำให้นะครับมีผลและประสิทธิภาพเนี่ยมากกว่าการที่เราทานลูกยอปกติเนี่ย พันเท่าเลยนะฮะพันเท่านะครับดังนั้นเนี่ยการทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับต้องบอกว่าเป็นสุดยอดนวัตกรรมที่จะช่วยทำให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นครับเพราะไนตริกออกไซด์นั้นนะครับมีผลกับทุกส่วนในร่างกายแต่ที่มีผลมากที่สุดเลยครับก็คือระบบหลอดเลือดครับการไหลเวียนโลหิตนั่นเองเพราะไนตริกออกไซด์นั้นทำหน้าที่สามประการด้วยกันอันดับที่หนึ่งครับขยายหลอดเลือดครับทำให้หลอดเลือดคุณขยายตัวนะครับเมื่อหลอดเลือดคุณขยายตัวแปลว่าอะไรครับร่างกายดูดซึมออกซิเจนกับสารอาหารได้ดีขึ้นนะฮะสองครับนอกจากขยายตัวไม่พอมันยังทำให้หลอดเลือดทั้งร่างกายของเรานะครับมีความอ่อนนุ่มครับยืดหยุ่นได้ไม่ตีบแตกง่ายนะครับบางคนเนี่ยที่มีปัญหาเรื่อง เส้นสมองอักเสบแตกนะครับหรือแม้กระทั่งเลือดออกในหลอดเลือดต่างๆเนี่ยเนื่องจากหลอดเลือดท่านแข็งครับดังนั้นการทานตัวนี้นะครับเป็นปัจจัยจะทำให้หลอดเลือดท่านอ่อนนุ่มครับไม่ว่าท่านจะเป็นคนที่ดูแลสุขภาพหรือเป็นคนที่อาจจะต้องสูบบุหรี่ทานเหล้านะครับทานตัวนี้จะทำให้หลอดเลือดของคุณนั้นไม่ปริแตกง่ายนั่นเองนะครับและสุดท้ายครับช่วยล้างคราบพลักกันไขมันออกจากหลอดเลือดครับนะฮะเพียงแค่คุณสมบัติสามอย่างนี้นะครับก็คือขยายหลอดเลือดนะครับช่วยในเรื่องการทำให้หลอดเลือดอ่อนนุ่มและสามครับช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการทำล้างคราบพลักกันไขมันออกจากหลอดเลือดเราแค่ทานเป็นประจำครับสุขภาพคุณจะดีขึ้น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ บางท่านถามแล้วมันจะดีขึ้นได้ยังไงเรานึกภาพนะครับทุกท่านครับถ้าวันนี้อวัยวะในร่างกายเราคือเครื่องจักรครับเครื่องจักรที่ดีจะทำงานมีประสิทธิภาพได้ต้องมีน้ำมันที่ดีถูกไหมฮะลองนึกภาพนะครับถ้าน้ำมันเราไม่ดีน้ำมันเราเสียน้ำมันเราสกปรกร่างกายเราเครื่องจักรเราก็ไม่สามารถที่ทำงานต่อได้เช่นเดียวกันครับสุขภาพของเราครับอวัยวะภายในทั้งหมดระบบทั้งหมดนั้นท่านจำเป็นต้องมีระบบที่เป็นน้ำมันหล่อเลือดคือเลือดที่ดีนั่นเองถ้าคุณมีเลือดดีเลือดคุณสะอาดนะครับอุดมไปด้วยออกซิเจนนะครับมันจะช่วยทำให้ระบบการทำงานในร่างกายของคุณนั้นทำงานเป็นปกติและทำให้สมรรถภาพในร่างกายคุณดีขึ้นอย่างแน่นอนดังนั้นครับเน้นย้ำนะครับว่าเพียงแค่วันนี้คุณทานผลิตภัณฑ์ Nitro เอฟ เอ็กซ์ เป็นประจำร่างกายคุณจะได้ไนตริกออกไซด์ในการทำให้สุขภาพของคุณนั้นแข็งแรงขึ้นบางคนถามผมว่าแล้วใครควรทานบ้างนะครับข้อที่หนึ่งเลยครับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบหลอดเลือดครับเช่นบางคนเนี่ยนะครับเป็นความดันโลหิตสูงนะครับบางคนเป็นโรคหัวใจนะครับบางคนมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับหลอดเลือดสมองอัลไซเมอร์ทานตัวนี้เป็นประจำครับความดันคุณจะลดลงนะครับมีหลายท่านครับทานตัวนี้แล้วทานยาความดันลดลงคนที่มีภาวะเบาหวานต้านทานทานได้ไหมได้ครับเพราะตัวนี้ช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำตาลในกระแสเลือดด้วยนะครับคนเป็นเบาหวานทานตัวนี้จะช่วยทำให้ความอ่าเขาเรียกว่าคุณจะไม่มึนระหว่างวันนะครับค่าน้ำตาลจะลดลงยอดเยี่ยมมากนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่แข็งแรงเป็นปกติครับนะสำหรับท่านที่ออกกำลังกายเป็นประจำท่านใดที่เป็นนักกีฬาทานตัวนี้นะครับระบบการไหลเวียนโลหิตและการนำค่าวอกหรือค่าออกซิเจนในเลือดของท่านนั้นจะดีขึ้นความหมายคือถ้าวันนี้คุณวิ่งนะครับคุณจะวิ่งได้อึดขึ้นถ้าวันนี้คุณว่ายน้ำคุณจะว่ายน้ำได้นานขึ้นถ้าวันนี้คุณต่อยมวยคุณจะต่อยมวยได้นานขึ้นครับนะฮะดังนั้นดังนั้นตัวนี้คือเหมาะสำหรับนักกีฬามากๆนะครับและคนปกติธรรมดาทั่วไปควรทานไหมครับแน่นอนครับเพราะเมื่อทานตัวนี้แล้วระบบหลอดเลือดคุณจะแข็งแรงและทำให้ร่างกายของคุณนั้นนะครับได้รับออกซิเจนที่เพียงพอส่งผลให้ภาวะภาพรวมของสุขภาพของคุณนั้นดีเยี่ยมแน่นอนดังนั้นทุกท่านครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่คือนวัตกรรมสุดยอดนะครับที่มีเพียงแค่ Kyani เท่านั้นที่สามารถเติมไนตริกออกไซด์ของคุณเข้าสู่ร่างกายได้ทันทีผ่านผลิตภัณฑ์ Nitro เอฟ เอ็กซ์ ทานแค่ตัวนี้ตัวเดียวครับสุขภาพคุณดีขึ้น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอยากคุณพิสูจน์ด้วยตนเองครับกับผลิตภัณฑ์ Nitro เอฟ เอ็กซ์ จาก Kyani ครับ